ที่นี่มีลุง
ต้องบอกไอ้แหนมอย่าก้มดิบอกไอ้แหนมอย่าก้มดิ
ได้ครับได้ เดี๋ยว2 วันผมจะรีบมาบอกครับ
ได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับ
กำหนดวันโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไอ้ปีเตอร์บอกไอ้แหนมอย่าก้มดิ
พี่อย่าก้มที่มันเสีย
เปียกเปียก เปียก
นู้นในฟรีไฟนั่งมาหยุด
เปียก
ว่าไปพี่ตั้ม
ไอหาคนชื่อสุภกรให้หน่อยดิแก๊งสายสี่อะ
สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับ
ไปเจอวันนี้เจอมันไลฟ์สดอยู่นะ TikTok
ใช่
เอ้ย
หล่อ
รถหลัง
หล่อไป
แซวมันได้ไหม
ออร์แกนิกว่ะออร์แกหยกว่ะ
เดี๋ยวไปแซวมันได้ไหม
ต่อไปโหนายรอไปเสื้อขาวอ่ะยืนชี้อะไรไม่รู้เสื้อขาว เอาครับ
พี่แหนมครับ
ครับพี่
ทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไรมาครับเคลียร์เหรอเคลียร์สูตรเหรอครับ
อันนี้ครับจะกระชับมิตรกับคนในสีม่วงครับ ใครที่เป็นสีม่วงผมไล่กระชับมิตรหมดเลยผมอยากรู้ว่าแก๊งมีไฟไหม
เฮ้ย เอาดี
ๆผมไม่อยากรันแค่ตัวผมไงผมให้รันไปทั้งสีเลย
อ๋อแล้วเป็นไงบ้าง ได้แบบลองไปนี่กับใครหรือยัง
ตอนแรกเรียกคุย4แก๊งครับผมตอนนี้เหลือแก๊งเดียว2แก๊ง
ไอ้เหี้ยสุดไปเปล่านาย
โห ทำไมไม่ลองทำแบบเปียกบ้างอะ
ครับทำไมครับ
ก็
เอางี้กับผมว่าสักทีหนึ่งกับผมว่า
โอ้โหใจเย็น จะเอาเลยเหรอ
ไม่ก็ลองกับเปียกดูก็ดีนะ เพื่อนกันไงเพื่อนกันเล่นกัน tier น่าจะ tier เดีย tier แบบใกล้ๆกันใช่ป่ะใช่ป่ะแบบ
ใช่ใช่
เออ
อ๋อ
พี่ถอยอีกพี่ขึ้นไม่ได้
เอาป่ะเบ็ดท่อป่ะ
เบ็ดท่อเล่าให้ฟังพูดดิ
พี่จะขับนะ
อ๋อ
พี่หน้าแก
เนี่ยเวลาพูดอะไรมันนาน
ชอบโป๊กันไหมชอบโป๊กันไหม
มันนานไปเว้ย
อะไร
ชอบโป๊อะชอบโป๊อะ
เหมือนแบบคือเราเป็นหัวหน้าไม่ใช่หรอในแก๊งอ่ะทำไมเวลาจะคุยหรืออะไรมันต้องแบบมันนานมันช้ามันอะไรไปหมดเลยเว้ย
ผมกำลังประมวลผลอยู่ครับ
ก็ เหมือนแบบมีสมาธิหน่อยน้องพี่บอกแล้วกัญชาเบาได้เบาไว้น้อง
อุ้ยพี่ตั้มพูดงี้เลยเหรอ
แซวมันเล่นเลิกแล้วนี่
อย่ายิ้มดิเวลาแซวอ่ะ
แม่เอาเลยเปล่า
ครับผม
ครับ
อยากรู้ว่าทำไมใน stream
25เอ้ยเอา26เวลาสล็อตฟรีหนึ่ง
26เลยเหรอไม่เอาดิ
ปฏิกิริยาทางเคมี
สล็อตฟรีหนึ่งไงขำ
หมาเด็กไม่น่าทำ
เดี๋ยวพี่ตั้มมาอยู่ได้
ไม่ไหวเยอะเกิน
ฟังไม่รู้เรื่องเลยทีนี้
เล่นไหมเดิมพันขอไม่เยอะเกินไปนะไปคุยสภา
อุ้ย
ไปเล่นไหม
อุ้ย
อะไรนะ
ท้าแล้วนะท้าแล้วนะ
ไม่อันนี้ลองใจคือจจริงถูกป่ะ
โอ้โหลองใจหยกเอาจริงเหรอไอเปียกมันก็พูดเล่นโอ้ย
ก็ไม่ก็คิดว่า
จะกดเลยเหรอจะกดเลยเหรอ
ไปแล้วไง
จะกดเลยเหรอ
รอแป๊บนึง
เฮ้ย
ไหนแล้ว
มันเอามึงจริงนะมันเอามึงจริงนะกูบอกเลย
มาตามคนแล้วมาตามคนแล้ว ก็ไหนๆวันนี้มัน เปิดสักราชดีอยากโดนสักลี่ไง
คนครบเลยเดี๋ยวนี้คือเรียกคนครบเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็นี่แหละดูดิยืนเต็มเลย
เนี่ยแล้วนอกนั้นก็ไม่มีแล้วแหละ
ไอพี่หยกพี่เจ้าผมจริงเหรอพี่ชาย แล้วถ้าแบบกระชับมิตรเล่นได้ไหมพี่กระชับมิตรอะไรเงี้ย
นี่แหละเรากระชับมิตรกันขำๆไหมเราอย่าไปเล่นกันตายเลย
ถึงตายอยู่แล้วพี่ผมขำๆแต่ประสบการณ์ผมมันมีหลายทางอยู่นะขำๆผมก็โดนพังอ่ะ
ล่าสุดก็ขำๆไง
ก็อันนี้ขำๆน้อยกว่าขำมากๆได้ไหมล่ะ
แล้วพี่พร้อมไหมล่ะวันนี้พี่พร้อมไหมล่ะ สำหรับผมว่างหนึ่งอ่ะ24 24ก่อนได้ไหม
พี่เมลอนมาพี่
ได้หมดเลยเล่นสภาไหมล่ะพี่ก็ไม่ครบเหมือนกัน25
พี่มีกี่คนล่ะพี่ชาย ถ้าผมถามแค่นี้ถ้าผมตีกับพี่นี่ผมจะโดนรี่ซ้อนไหมถามตรง
ไม่ใช่ครับอะไรครับคนละแก๊งกันนี่ครับจะโดนซ้อนกันได้ไงครับใช่ไหมครับลี่โหล
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวคนละแก๊งกันครับคนละแก๊งครับ
พี่เปี๊ยกสวัสดีครับ
เดี๋ยว
ไม่เองจะเล่นจริงไหม
อะไรนะ
พี่ขอเอาชัวร์ๆได้ไหม
พี่มี protect ปะล่ะ
ไม่มี protect
นี่ protect เหรอ
เฮ้ยเอางี้ไหมกูว่ามึงสองคนอ่ะเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนพูดเหมือนพูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องอ่ะคือ ที่เล่นก็หมายถึงว่าก็คุยกันนี่จะเล่นวอลแบบเขาเรียกว่าอะไร ยังไงอะเปียกวอร์มอ่ะ
มันก็ warm อ่ะกระชับมิตรอ่ะ
เล่นก็บอกเล่น
ตีครบ3 story มันจะได้เหรียญประเมิน1เหรียญ
นั่นแหละ
ได้ของ
ก็จะเอาอย่างนั้นด้วยไงก็เลยเล่นไหม
ก็เลยถามเนี่ยว่าถ้าผมเล่นกับพี่นี่ผมจะโดนรี่ซ้อนไหม
เปียกแล้วมึงจะไปถามอย่างนั้นเพื่อมัน
อะไรพี่ตั้มผมกลัวภาษาพี่เฉยอ่ะหยอกหยอก แต่ถ้าเล่นวันแต่ถ้าเล่นผมขอเล่นวันนี้เล่นได้ไหม
ไม่เนี่ยก็เนี่ยเราไปคุยสภาเลยเนี่ย
ไม่เมื่อกี้เปียกมาถามว่าแล้ววันนี้เล่นได้ไหมมึงจะตอบว่าไปสภาเพื่ออะไรมึงก็ถามใช่เอามันก็บอกมาว่าเล่นได้เลยก็ไปคุยสภา ถ้างั้นก็จับมือกันไปถ้าจะไปอ่ะ
พี่มีกี่คนเนี่ยพี่มีกี่คนเนี่ยพี่ชาย
มันก็คงมีครบอยู่แล้วล่ะเปียกมึงก็ไปเตรียมให้ครบสิถ้ามันพร้อมเล่นอ่ะ
มีอะไรด้วยเอา20 20ไหมล่ะ พี่จะตัดออกด้วยคนบางคนอ่ะ
20มันไม่มันหรอก
แล้วพี่จะถามเขาเพื่อ
แล้วตอนแรกจะถามทำไมวะ
ผมขาดคนนึงครับผมขาดคนนึง
มันก็ไม่เป็นไรหรอกมันก็เล่น24กับนั่นไปก็ได้เปียก โอ้โห
พี่หยกเบอร์อะไรพี่หยกเบอร์อะไร
11417
เลขเบอร์นะ
1417อ่ะถ้างั้นเอาขำๆก็ได้ถ้าคนไม่ครบก็20 20ไปเลยไหม พี่อยากดูเซตโหดเองด้วยแหละประเด็นอ่ะ
ไม่ก็ถ้าเปียกมันมี24ใช่ไหมหยกก็คุยแบบปกติไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรสภาเขาทีเนี้ยถ้าเกิดอยากจะทำให้คนเท่ากันหยกก็ไม่ต้องเอาหนึ่งคนเข้าไฟเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรหยกอยู่แล้วครับมันก็กลายเป็น24 24แล้วโอเคไหม มันจะได้เล่นเล่นให้ครบพอเปียกมันขาดแค่หนึ่งคนหรือไม่เปียกก็ไปตามคนมาแค่นั้นเองครับ
ไม่ทำไมตั้มแลดูพูดเยอะจังอะ
ไม่มึงอะดูพูดโง่ไงกูมันนานมึงมากับกูตอนเนี้ย เข้าใจไหม
พี่ตั้มอายเขาพี่อยากอายเขาพี่
ไหนๆ
เดี๋ยวผมรอน้องๆผมมาก่อนได้ไหมน้องๆผมเขาเผื่อแบบต้องถามน้องๆด้วยไงพี่ มันมีเรื่องของนี่อยู่มันโดนสายสี่แหลมตู้ไฟอยู่ไง ก็เลยเข้าแก๊ปพอดีเลย
อ้าวสรุปไม่ได้บอมแล้วนะสรุปเป็นเรื่องแหลมอ่ะ ว่ากันไปว่ากันไปอ่ะสรุปคือเรื่องแหลมนะ คุยกันเลยคุยกันเลยงั้นอ่ะเอาดิ
แล้วไงอ่ะ
แหลมเลยนะเทมเขาแหลมนะเทม
ไว้พี่ก็กระชับมิตรก็กระชับมิตรไปเลยไม่ต้องลงต้องแหลมไม่เป็นไรหรอกพี่
แหนม
เรื่องมันเล็กน้อยผมไม่มีหลักฐานไง
นั่นไงแหนมแต่มันติดมึงนะคนในแก๊งไอ้เปียกอะได้ยินนะ
อันนี้คือติดอันนี้คือติดพี่เข้าใจไหม
ไอ้ติดพี่ผมไอ้น้องๆมันบ่นมาผมก็แค่ไปเคลียร์พี่เฉยใช่
ก็ไปกระเถิบมาหน่อยไหมกระเถิบหน่อยไม่ใช่จะมันดู
ไปตามรถลบปลดล็อกรถหน่อย
ถ้าก็คุยอะไรกันก็ไม่รู้เรื่องเลย
โหลตามไม่ได้ไฮดิขาดคนเดียวเนี่ย
เปียก เปียกอยู่ไหนวะ เปียก
พี่ว่าไง
ดาไฮไปอยู่กับเองเหรอ
ดาไฮเป็นคนแล้วนะไฮ
อ๋อ
ตามไปตามมานี่ไปตามมานี่หน่อย
ครับ ว่าไง
แม่งแอกกว่าเดี๋ยว
ซดเหรอจะซดเหรอไม่ใช่มึงโดนเขาซดเองนะ
เดี๋ยวกูเปิดให้กูเปิดเลยปะให้กูเปิดเลยปะ
ดูจำนวนคนก่อนเปียกจะไป
เปิดเลยปะ
เอาดิ
17 คนมึงไปไหนกันหมดวะกูถามจริงเหรอ
ไม่เอา
มึงมากันย่างกูจะเปิดมันเนี่ย17 คนมาดิ
เอ้ย
เร็ว
ไม่แล้วไม่คุยกันดีๆจะไปเปิดไก่หยกเพื่อ
กูจะเปิดเลยก็มัน
อดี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 
เฮียลมไม่ค่อยดีด้วยว่ะเฮียตอนเนี้ยถามตรงเลย
ไม่จอยเหรอ
แม่งฉุนเดียว ไอ้เหี้ย
ไอเบลมันขึ้นให้แล้วนี่
เรื่องอะไรเนี่ยเปียก
กระชับมิตรเฉยๆพี่มันขอ20 20ว่ะ กระชับมิตร20 20ยังไงได้นะ20ได้นะ แต่กลัวแพ้ว่ะไอ้เหี้ย
มึงไม่มั่นใจใช่ไหมล่ะ
ล็อกว่าไงล็อกว่าไง
ไม่มั่นใจเลยตอนเนี้ย
คนของสายสี่มันก็คนเก่าๆทั้งนั้นเลยนะ ของมันมี
ถ้าพูดตรงตอนนี้เราไม่มั่นใจเลย
เอาเปียกพี่ว่าพี่ได้ยินเสียงน้องในแก๊งเองแล้วพี่ว่าเลี่ยงดีกว่าน้องไปกลับไหม พี่ว่าไม่คุ้มอ่ะ กลับพี่ไหม
เสียหน้า
โอเค
แต่เสียหน้านะ
โอเค
เฮียเสียหน้านะเรียกมาแล้วเฮีย
โอเคไม่เป็นไรเสียหน้าไม่เป็นไรก็
ไม่เสียหน้าตอนนี้ไม่เป็นไร
กันเองทั้งนั้น
ตอนนี้เสียหน้าอีก
กันเองกันเองกันเอง
กันเองอย่าเกรงใจเขาไม่รู้ด้วย
กันเอง พี่หยกผมลืมไปว่าผมมีซ้อมพี่เท่าทีพี่ชาย เอาเดี๋ยวว่ากันหลังไมค์พี่
อะไรนะ
เดี๋ยวว่ากันหลังไมค์พี่ผมมีซ้อมวันเนี้ย
คือ
เปียกมีซ้อมเปียกมีซ้อม
ผมมีซ้อมวันนี้ผมลืม แต่ถ้า20เดี๋ยวขอคิดก่อนพี่20 20
เอายังไงอะ
จะไป20อีกเปียก
ไม่เดี๋ยวขอคิดก่อนไงเดี๋ยวให้คำตอบในแชท
เดี๋ยวทักไปพูดดิ
ทักไป
สวัสดีครับเฮียตั้ม
ไปไม่น่ามีอะไรไม่น่ามีอะไรไปเถอะ
ตาน้องยูกิ
ตอนแรกไม่เป็นไรพี่นึกว่าน้องเก่าจริง
อ้าวอ้าวอ้าว
เปียกแบบนี้เพื่อนยอมหรอเปียก
เอ้ยเปียกมันบอกในบอลว่าเอาเลยวะ
ไม่ได้ละเสียได้นะ
เปียกอย่าทำเลยตลกตลกเปียกพี่ขอร้อง
กลับเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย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 
กลับเลยกลับเลย
เฮ้ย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  มันทำเพื่ออะไรอ่ะ
ก่อนนะเฮีย
มีคือสายสี่
ฮัลโหลเฮียมาขออยู่รถด้วยนะเฮีย
มันทำเพื่ออะไรอ่ะ
เช็คสายสี่ตอนแรกเหมือนจะตลกตอนนี้ไม่ตลก
มันทำเพื่ออะไร
เพื่อนดิตัดเอาแม่งดิ
เฮ้ย
สายสี่หนึ่งเพื่อนหน่อยสายสี่หนึ่งเพื่อน
นะเนี่ย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
กูถามจริงๆนะ
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
โอ้กลืนเฮียโดนกลืน
อะไรของมันวะ
ส่งมันออกด้วยส่งมันออกด้วย
เฮ้ยอย่าส่งมันออกเลยมันมีนิดเดียวเอง
ยูกิ
หมด
หนูยืนดีๆนะลูก
หมด
ไม่ดีเลยที่ค่ะลมไม่พักเลย
ยังไม่ดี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 ตายตัวป่ะไหวป่ะไหวป่ะ
ตาย
เว้ยมึงจะฟอร์มที่อะไรเนาะเจ๊งไอ้
เฮ้ยใจเย็น เฮ้ยใจเย็น
อุ้ย อุ้ย โดนไหวเฮียหมดไหวเฮียกู
แหนมอยู่ไหนวะ
ว่าไงพี่
อะไรเฮีย ฟอร์มเยอะไอ้สัตว์
อุ้ย
แหนม
ว่าไงพี่ว่าไง
ยังไงเนี่ย ไม่ต้องถามว่าเปียกอะยังไงเนี่ย
เออ
เปียก แหนมชุบเปียกขึ้นมาคุยได้ไหมสักคนหนึ่งอะ
ไอ้นอนหลุดไอ้สัตว์
สักคนหนึ่ง
นอนหลุดไอ้สัตว์
ส่งเชงส่งเชง
แค่นั้นเองน้องๆชิล
อันนี้การไม่ใช่การละครหรอเปียกหรือไงเนี่ยคุยกับพี่หยกมาแล้วใช่ไหม แล้วจะวิ่งหนี
ขำขำ
เอาแล้ว
จะด่าจริงเลยใช่ไหมนี่อันนี้
แหนมยังไง
ขำพี่ขำพี่
ด่าจริงสภาเลยปะล่ะ
ขำ
เฮ้ย อย่าเปียกแค่นี้ก็เห็นแล้วว่าอย่าเลย
ไม่อันนี้มันคนน้อยคนวอมันเยอะ
อย่าเปียกไม่เอา
ได้ชนได้ อะไรปะล่ะ
ไม่เลยพี่แหนมเขาไม่พูดเขาจะหนีเข้าไปคุยในวอเดินโดกเด็กไปนั่นไปนี่หยก
แต่ถ้าเองเปิดอย่างเงี้ยแล้วมันต้องเล่นกันแล้วนะจริงๆแล้วอ่ะ พี่คิดว่ามันขำไม่ได้นะ
เอ้ย
จอไหมล่ะ
มันเสียกรอบมันเสียอะไรแล้วไปคุยสภาปะ
ปฏิบัติ
ก็ไหนๆละ
เอ้ย
อุ้ย
ไป
พาแล้วอ่ะ
โอเคเองไม่ได้
ไปซะ เปียกขึ้นมายังอ่ะ เอาแล้ว
พี่ตั้มจะหยินเอาอีกคันหนึ่งไปค่ะ
ตั้มเฮียมือเฮียมือเฮีย
โอ้ยโทษทีครับโทษทีครับ
เฮียเปียกมือ
เปียกเอ้ย
กินมาคันนี้แนวโยกิ
มือพี่มืออยู่
มานี่ดิ
คันหนึ่งขึ้นมา แทงไปไม่แทงไป
มาแหนมขึ้นมานี่มา
เฮ้ยมาจริงเหรอเฮ้ยมาจริงเหรอ
แหนมมานี่
ไม่พูดเล่น
ไม่จริงเลยเหรอเฮ้ยไอ้เหี้ย
แหนมขึ้นรถมาแหนมขึ้นรถมา
ไม่พูดเล่น
เออไม่ก็หมายถึงว่ามึงอะขึ้นรถมา
ฮัลโหลเก็บรถดิพูดเล่นเฉย
เฮ้ยพูดเล่นไม่ต้อง
พูดเล่นเก็บรถพูดเล่นเฉย
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเปียกกลัว
เราอย่ามาตีกันเองดิไอ้เหี้ยโหรู้อยู่ว่าต้องตีนเยอะไอ้สัส
เออขำๆเป็นอะไร
ขำแม่กูวางคนในแก๊งเฉยในวอนเอาง่ายในวอนกู20 คนอะแต่ยังแม่แต่มาแลนด์แม่ง10 กว่าคนอะ
แล้วจะทำเพื่ออะไรแล้วเมื่อกี้วิ่งไปทำกันเพื่อ
อะไรมันก็ขำๆ
อ๋อไม่ได้คิดเยอะใช่ไหม
เออเป็นไรพี่ตั้มเป็นไรวะเหมือนแบบ
ไม่ได้เป็นไรแต่มึงอะเป็นอะไรอยู่ๆเมื่อกี้มึงเอาไม้ไปตีเขาเฉยเลยอะ
โดนเล้า
แต่หยก
ยอมไม่ได้เหรอ
ไม่แหนมแต่ว่าถ้าเกิด
แต่ตีจริงผมว่าโดนผมโดน
แต่ถ้าเกิดเขาเรียกว่าอะไรคนมันเยอะอะมันเอามึงจริงนะกูบอกก่อนเลย แต่มันแค่คนมันน้อยเฉยๆ
ไม่เอาขำ
แสดงว่ารับลมคมในได้ป่ะ
ตื้อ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  แล้วแหนมช่วงนี้เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
ไม่ได้มีอะไรเลยครับ แก๊ง ผมได้ไม้สวัสดิการมา4 คนเอาคนเข้ามาปีศาจทั้งนั้นอ่ะไปหมดละ
ไม่ต้องไปน้องไม่มีอะไรไม่ต้องไปขำๆครับ
หายหมดเลยเหรอ
ใช่แล้ว
ไม้ปีศาจเป็นไงล่ะปีศาจ
ไม่เราเดี๋ยวเรานี่ไง
บอสอยู่บนรถปะ
ใช่ใช่
ไม่อยู่
มันไม่ได้มากับเราเหรอ
แล้วพี่ตั้มมาเป็นไง
ได้ให้เซก้าพาเข้าเลย
พี่ก็ยังไม่ได้เป็นไงหรอก
พี่ชิบ
พี่มีแฟน
ตอนแรกกูเล่นได้นะตอนแรกกูเล่นได้นะแต่พอแบบฟังคนในแก๊งโหลครับพี่แม่งคอมพังหมดคนนึงพี่ ไม่อยู่อีก 2-3 คนพี่โอ้ย
พี่ตั้มไปรับบอสที่แลนด์หน่อย
นั่นไหนแลนด์บ้านเราเหรอ
ใช่เลยเรา